วัน
ว้าว
นี้
โอ้โห
เรียกว่าเห็นกันไปตอนเปิดตัวแล้วก็ตรงนี้เลย
แล้วก็ อ่ะฮะ
ในครึ่งหลังดูน่าจะยังเหมือนเดิมนะเพราะว่ายังไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมมานะ
อ่านะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับคือความเท่ของผู้เล่น
อืม วิธีที่จะพึ่งพาอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงส่งมากนะครับเกมได้ใต้ป้อมก็ถือว่าดูแล้วน่ากลัวด้วยแต่eArena
ครับ
เองก็ดูจะมีเครื่องมือที่จะเพียงพอ
มาเลยครับกระโดดออกมาอ้าวนะครับมีคน
กระโดดขึ้นมาเซ่
ตะตะตะตาวตะตาวตะตะตะตาวตะตาว
แต่ละอย่างวันนี้นะ
แม่ยุคสมัยนะ
เออ
เฮ้ยเอเลส
โอ้โห
โอ้โหยืน
โอ้โหไอ้แกสิจะจัด
เออ carry ยืนหน้าแท้งยืนหลังเออ fighter ยืนใกล้
โอ้ ครับผม อ่าบอกเลยว่า carry ยืนหนึ่งเพราะที่เหลือตามมายืนไม่ทัน
ๆอ๋อ ครับผม
เออ
นี่คำนวณไปได้เป็นหนึ่งหลุมครับเอเลส
อืมโอ้ตัดก่อนได้ด้วยครับตรงนี้แล้วดูพลังแฝงครับ แหมฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีแดง โอ้โห
นี่ใครไม่มีเวลามาซื้อกับ ดี แท็ก ทารอนได้นะ
ครับผม นะก็ ก็อาจจะตอบโจทย์อยู่นะเพราะแกก็กลับมาได้ป้อมแล้วก็การที่จะได้ให้สุดทางแบบสูญเสียน้อยสุดก็คือ ได้แล้วถ้าตัวเองตายกดเกิดมาใหม่นั่นแหละครับ
เอ้ย eArena ครับ หยุดเกม
อืมแล้วที่น่าสนใจคือก๊าซก๊าซ
เล่นวิป
Curse of Death เหรอครับแล้วเล่นวิสด้วย
อ่า Curse Update เออนั่นน่ะสิ ไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับกะจะ
อืม อืม
trade damage อย่างเต็มที่
มีทิมมี่แล้วไงมีคนชุบให้ละอ่าเกมนี้นี่บอก
อ๋อ
CHERIE เลยว่าพี่ไม่ต้องไปไหนอยู่กับผม เอ
เอาแล้วนะครับ
อ บอกเลยว่าเชยังไม่ตายแต่อยู่ท้ายกัดกัด
อืม ตายก่อน
<laughs> เออ
เชยังคงอยู่เสมอ
ครับ
นะครับ แม้ว่าตัวจะไปแต่ชื่อเสียงยังคงอยู่
อืม ต้องมารอดูเลยครับ
นี่คือตำนาน
ว่า โอ้โหนี่คือตำนานด้วย
อืม แม่ชื่อเสียงอยู่ไม่นาน
ครับผม
แต่ตำนานจะเมื่อยมือ
อืมตำนานจะละเอียดนะ เออ
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเวบ้างเออ เก่งคนเดียวอาจจะทำให้คุณชนะ
ครับผม
เกิดถ้าเก่งทั้งแก๊ง ก็พาเพื่อนเขาไปตาย
นึกว่าเก่งคนเดียวทำให้คุณชนะแต่ถ้าเก่งทัชยะเป็นนักร้องครับ
โอ้โห เฉียบเฮ้ยอันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
<laughs> เออ
แม่
อะไรนะ
ระหว่างที่รอเขา
อืม
ให้ฉันเล่นมุกเป็นเพื่อนเธอได้ไหม
<laughs> เออนะระหว่างเขาฟอสอยู่แล้วก็กระเลกระลาดไปเรื่อยนะฮะ
ครับผม
แวะไปนู่นบ้างไปนี่บ้าง
อยาก อยากจะเข้าแบบสาระเข้าไปนะ
อืมแต่มันเพิ่งเริ่มเกมไง
เออนั่นแหละมันมันเริ่มเพิ่งเริ่มเกมแล้วแบบ
<laughs> เออ
เรากำลังดูแบบฝั่ง eArena ซึ่งเหมือนทีมใหม่นะตอนเนี้ย
อ่า
ว่าเขาจะไปในแบบไหน
อืม นะครับ
CHERIE ที่เคยเล่นเลนข้างครับ อยู่อย่างดุดัน ตอนนี้ต้องมาเลี้ยงเพื่อนนะ
อืม ครับผม ก็ต้องรอดูแหละ การผันตัวมาครั้งนี้นะ แต่ว่า CHERIE เองก็ถือว่าสร้างชื่อตัวเองมาจากการเล่นแบบแนว fighter tank เนาะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นี่โรมมิ่งเองรู้สึกว่าจะมีความหลากหลายมากขึ้นนะ หลายๆทีมเราเห็นว่าเล่นเรียวมะโรมมิ่งบ้าง บางทีเป็นเป็น mage roaming บ้างอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูเรื่องของการปรับตัวตรงนี้ด้วยนะครับในการเล่น
อ่าดูว่าเชจะหลากหลายได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหม
อืม
นี่ครับ ตรีโกณมิติอยู่ที่ สามร้อย สองร้อย องศากำลังจะวนเข้า สามร้อยหกสิบ องศา เชื่อแป๊ะนี่ไง
อืม
ดูได้นะว่ามันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ
ดู
เออมันจะมีเข็มบอกจนครบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศา สแนปเปอร์นะครับ
อุ้ย
ดักเด็ดฟอร์ออกมาฮะ
มาก่อนครับแต่ว่าโดนตัดป่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับตรงนี้ครับ แต่eArena เองภาพรวมมันก็ยังด้วยความที่มีทีมี่นะครับงั้นก็ยังช่วย boost การเงินให้กับทางด้านของกัสกัสได้อยู่ครับนาสารกรครับเลือดลดไปเยอะมากนะ
อืม แฮปปี้ครับ กระโดดถอยออกมาเลือดมังกรเหลือประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย พี่ว่าไงนะครับ ดูเลือดจะเยอะไปนะครับ ขอตีเองและกัสกัสเก็บมา
โอ้มามา take ได้ครับตรงนี้ เป็นการ retake ของทางฝั่งeArena ครับแล้วได้ไปครับ
ครับ อุ้ยปาดสองปาดสอง
โอ้ยปาดเจ็บเจ็บ
ชะตายังไม่ขาด
เจ็บเจ็บจุกๆกันไป
อืม ไอ้ปอโปครับ มาแยบ มาแยบครับ ยังไม่ฮุกนะ
ตามเข้ามาเล่นครับ ขยับมาตรงนี้ต่อยฟรีไป
โดนเชไปหนึ่งทีครับ ฮาร์ดช็อตยิงผ่านแบบสกินตรีโกณมิติ เนี่ยผมเพิ่งรู้แล้วตอนแรกแบบนึกว่าตรีโกณมิติมันเป็นภาษาไทยที่แปลมาจากอังกฤษ
ครับผม
มันมาจากอังกฤษเลยฮะ
อ่า
เออตรีโกเมทรี
อ่า
เอ้ย
จะโยกครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะรู้ทันครับแล้วหนีมาแล้วครับ
นี่ นี่ โอ้ย โดนลุมหนักๆครับ ไอซ์แบร์ครับ หมีเย็น หมีเย็นโดนหลังป้อมครับ สแนปเปอร์โดนกลางป้อมแล้วพยายามจะหนี เอาแล้วหนีได้ทั้งหมีเย็นและสแนปเปอร์
โอ้
โอ้โห เพื่อนมาซ้อนครับ CHERIE กับกัสกัสยิงใส่ เอ็น ที เอ็นซี first blood ตกเป็นของสแนปเปอร์
อ้า ว จังหวะแรกมาดีครับสำหรับทางไอซ์แบร์ครับจังหวะ Bracelet of Submission ครับไม่โดน stun จากโทนี่นะ แล้วจังหวะออกมาเนี่ย เอ็น ที ซี รวบไม่โดนครับในขณะเดียวกันสแนปเปอร์ที่เข้าไปตรงกลางก็เอาตัวเองออกมาได้จาก Darkness Fall ด้วยครับ กลายเป็นจังหวะนี้มาแก๊งแล้วไม่สำเร็จครับของทาง
ฮะ
เอ็น ที เอ็น ซี
อ่าก็ว่าอยู่ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่โดนยก ไม่น่ามีล้าง เพราะ CHERIE ไม่อยู่ จ้าเอ๋เกี่ยวใส่โทนี่อุ้ย
เจอครับทักทาย
ไม่ใช
ไม่ใช่ของเขา
่ดับเบิลดับเบิลนะ
<laughs> อ่า
อ่า โดนแล้วไม่ตันนะ อันนี้โดนแล้วเจ็บ
ครับผม เปิดตัวแล้วเหมือนจะแพ็คเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่เหมือนกันครับ ปล่อยจอมมี่เล่นคนเดียวไปครับ ด้านบนสำหรับทางยารีน่า
โอ้จอมมี่เนี่ยโดนไม่ค่อยเจ็บฮะ อืม เฮ้ย เกี่ยวใส่ครับไอแบร์
อ้าวโอ้ยแหมมีเถียงมีเถียง
สไลด์ไปรูปตัว L
อืม ทารอนเองหลังจากที่เฟลไปช่วงแรกครับตัวนี้ แล้วคือ ต้องมาตั้งต้นกันใหม่ครับ
อืมฮาร์ดช็อตครับ โอ้ลงสี่ด้านล่างครับ ชายสี่ อ่ามีป๊อกป๊อก
ครับผม
ครับผมโอ้ยนะครับ
โอ้ โอเคครับ
ยอด
โอเคครับ
ฟังดี อ่ะมังกรยังไม่ตายอ่ะไปแล้วเรียบร้อยมังกร
นี่ภาพตัดกลับมา มังกรตัวที่สองครับของทาง eArena ครับตรงนี้ที่ได้ไป
ครับ
boost การเงินขึ้นมาพร้อมกับเลเวลด้วยครับ
เยี่ยมเฉียบ เอาแล้วตอนนี้กลางสามครับอ่ากลางสามฝั่งแดงครับแล้วก็
ด้าน
สองสีฟ้า
ด้านล่างยังตอดใส่ไอซ์แบร์เจ็บอยู่นะครับแล้วคลิปกำลังจะเข้าด้วยครับ ช่วงห้านาทีตรงนี้
โอ้และใช้ skill แต่รอบนี้โดนครับสแนปเปอร์ยกลอยยาวๆเลยครับไอซ์แบร์ออกไปเคลียร์
อีกรอบ
creep ได้ครับปกป้องป้อม้ได้อยู่
โอ เมื่อกี้ไม่สำเร็จครับมาสองรอบไม่สำเร็จสองรอบครับพี่ทารอน
เชกับกัตนี่ยืนตัวติดกันเป็นตังเมเลยนะ มีกัตก็ต้องมีเชมีเชก็ต้องมีกัต
อ่า แฮชแท็กกัตเชไหมฮะ
อ่ากัตเชกัตเชมีจอมด้วย
โอ้ โอ
อ่าจอมกัต้เช เออแถมมีสแนปเปอร์มาจอมกัตเชเปอร์
โอ้ปวดหัวโอ้อะไรวะเนี่ย
อ่านึกว่าบอยแบนด์
<laughs>
จอมกัตเชเปอร์ อุ้ยจอมมี่ครับ
ถ่ายครับเดมเนชั่น
เจอวิเจเทเบิลผัก
ไปผัก
ผักมาผักมาเอาแล้วผักแล้วผักอีกผักไม่ค่อยสวยครับแล้วเขาสวนกลับโอ้โหนี่ก็ผักกลับเหมือนกันนะกินสลัดเหมือนกันก็ผักสวนดิ
ผักไม่ค่อยจะโดน เอ้ยเอ้ยเอ้ย หวาดเสียว โอ้โห หวาดเสียวเหมือนกันครับจังหวะนี้ จอมมี่ไม่มี Conqueror แล้วนะครับ ด้านบนแฮปปี้ยังเล่นอยู่กับ เอ็น ที เอ็น ซี
มาแล้วกัตเชมาแล้วกัตเช อ่า
จังหวะขยับไปอ้อมบริเวณ red buff ด้วยครับ
นี่กัตเชรอ red buff
ไปไหม
แต่ข้างล่างข้างล่างก็จะโดนเหมือนกัน
อย่าลืม อ่า
อ่าไอแบร์เปิดใส่ก่อนด้วยนะครับหวังจะเคลียร์
โอ้ล้าง
creep ออกครับไอแบร์กับสแนปเปอร์โอ้โหแล้วปล่อยเลี้ยวต่อยกลางทาง โอ้กัตเชมาพร้อมจอมครับจอมกัตเช
อ่า
อืม
ตรงนี้เหมือนจะไปตัด buff ได้ด้วยนะครับสำหรับทางกัสนะครับ ที่ออกมาแต่ว่าแลกกับป้อมด้านล่างไปไม่รู้คุ้มค่าหรือเปล่าครับด้านบนจะดันแทนฮะ
เอาครับตรงกลางครับ เลือดป๊อปเรียบร้อยครับกันล่างมาอยู่นานตรงกลางหายเลยจ้ะโอ้โหและคนนี้โดนครับสำหรับไอแบร์รอบนี้ไม่รอดครับฝั่งตรงข้ามมาเหมือนกันสี่คน
โอ้โห โดนจนได้ครับ รอบนี้เข้าไปเยอะเกินครับแต่ว่าทางนี้ทารอนดูจะแบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีกว่าครับได้สองทางไปพร้อมกับหนึ่งคิวด้วยครับแล้วก็มาเก็บมังกรต่อด้วยฮะ
อ่าบอสเลดดี้แฮป เนี่ยนี่มีบอยแบนด์กันบอสเลดดี้แฮป
ครับ
นี่ ยังเหมือนเดิมครับ กัตเชเปอร์ อ่าขัดจอม ป้าบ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 เนี่ยเอเลสเอเลสแบบเอาจริงนะดูแบบไม่รู้จักทีมนี้เหมือนเพื่อนไม่รักเขาอะ
อืม
เออ
เป็น carry ที่ ถนัดบุฟเฟ่
เออ
มีอะไรก็ อยากได้อะไรก็
ต้องอ่านเนี่ย
ตักเอาเลย
อ้าวข้างล่างข้างล่างจอมกำลังโดนจอมมี่ครับจอมมี่เจอ
เออ ไปเลยครับ
เอ็น ที เอ็น ซี ไล่ออกมาจากเรดบัฟฮะ
โดนบังคับไล่ออกมาครับต้องเสีย flicker ไปครับตรงนี้แต่ว่าแบ่ง map ดูเหมือนจะเป็นทางฝั่งทารอนนะครับที่ดูดีกว่าครับตรงนี้
ข้างบน ไม่มีป้อมแล้วนี่
stun ไปไม่โดนด้วยครับสแนปเปอร์ไม่มี
อ่า นี่ฮะ
Starry Night แล้วด้วยนะครับน่าจะใช้ไว้ก่อนนั้นแล้ว
โอ้โหแล้วจอมมี่ครับ
ตาล่างคีบเข้าครับ
คอนเคอร์มีนะครับแต่ว่าเกี่ยวด้วยแล้วส้มทูตไม่โดนนะไอแบร์ แหม ยังอยู่บนซีรีส์เดิมนะดูโอคู่นี้กัตเช
ครับ แต่ว่ามา boost เงินเนี้ยมาเพื่อ boost ตังค์
อ่า
เงินนำไปพันหนึ่งแล้วครับเต็มๆฮะ
แปดนาทีนี้ยังไม่แยกจากกันเลยนะครับ
อืม
แทบจะเป็นร่างเดียวกันอยู่แล้วนะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าคนหนึ่งมันคับสองตัวหรืออ้าวแต่จอมมี่ครับโดนดักอยู่กลางทางด้วยสตาเรียนหนีออกมาได้
เอ้า
ยิง hard shot ผ่านไปครับ
กัดไม่ได้ครับ
โอ้โหเริ่มไหลอ้าวแล้วดาร์คสเลเยอร์
แล้วปล่อยแล้วเขาเปิด Dark Slayer
ได้มาก็จริงแต่จีมีการสวนกลับหรือเปล่าครับอ้าวเชถอยครับไอแบกเข้าครับแล้วมีกัดกัดยืนดมกำแพงอยู่โทนี่เดินมาเช็คเจอสี่แล้วก็ได้ขวดนมมาหนึ่ง อี เอ เอาเลยครับ ตรงนี้นี่สถานการณ์ตื่นเต้น
เกมเริ่มเปิดมากขึ้นนะครับตอนนี้กลายเป็น eArena eArena เองเนี่ยได้ objective อย่าง Dark Slayer มาแต่ว่าก็ต้องเสียพื้นที่การเล่นอยู่ดีนะครับเพราะว่าเสีย tower ด้านล่างไปด้วยนะครับ
แปดนาทีที่เป็นดูโอกัตเชตอนนี้การเงินแทบจะเท่ากันเป๊ะนะฮะ โอ้เหมือนจะไม่มีผลอะไรมากครับพอผ่านช่วงแปดนาทีไปแล้ว
ยังมีคนอื่นๆนะที่แบบอาจจะไม่ได้ฟาร์มอะไรมากขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะตัวอย่างนี้ฮะไอซ์แบร์นี่แหละครับ ฉะนั้นเงินเองก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ
ไอ้แบร์อยู่แนวหน้าแต่ออก Spear of Longinus มาด้วยนะฮะ อ่ะไอเทมชิ้นนี้มันก็พอมีอะไรป้องกันแหละ แต่เพียงแต่ว่าแบบ เขาเข้าไปแนวหน้าบ่อยมาก
แบบ flicker เลยครับแต่ว่าเพื่อนอยู่ด้านหลังค่อนข้างที่จะไกลครับตรงนี้
เฮ้ย โดน จะเป็นเชเชโดนพิชเทเบิลเชโดนผลักครับ และใช้นะบัลเซเลตออฟซับพิชันโทนี่กระโดดทับมากลางวงแต่นี่นายสวนกลับไปแทบจะยกใครไม่ได้ และเชอยู่ข้างหลังครับ และใช้อันติไปแล้วด้วย รอเกิดไปสามสองวินาทีไอซ์แบร์โดนเกี่ยว
อุ้ย
โดนเกี่ยวแล้วกำลังจะเลี้ยวเข้ามาจอมมี่ยืนค้ำครับ มีตัวสแนปเปอร์มาวาง skill อยู่ด้านหลังสวนกลับโดยแจมมี่จอมมี่แต่ว่าเอเลสโดนยิงอยู่ข้างหลังโดยกัดกัดครับ
อ้าว จอมมี่ โอ้
โอ้ double kill จากจอมมี่แต่ข้างล่างแฮปปี้ยังคงดันป้อมอยู่ฮะ
ด้านซ้ายครับไอ้วัตโปเป็น flicker นะครับมี ulti ด้วยฮะอ๋อจอมมี่
เอาไหมเอ้าเจอจอมมี่ครับวิ่งหนีออกก่อนนะครับอิมเพลดันออกครับและแฮปปี้กำลังมาเสริมตรงกลางครับถอยกลับทันทีอีอารีนา
จะเอ๋ โอ้โห เป็น แม่บอกเลยว่ารู้อะฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ครับขยับไปซ้ายเมื่อกี้เช็คครับจอมมี่เจอตัวของไอวัตโปรครับเล่นต่อไม่ได้ครับไฟเมื่อกี้กลายเป็นทางในทารอนที่ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นทางฝั่ง เอ ที่พลาดให้แล้วนะครับ eArena เนี่ย CHERIE เข้าไปเหมือนจะไวไปสักนิดหนึ่งครับแต่จังหวะที่เข้าถึงตัวกัสกัสเนี่ยไม่มีใครเข้าถึงตัวนะด้านขวาที่อ่าแฮปปี้เข้ามาเนี่ยกลายเป็นโดนกัสกัสยิงสวนเกือบร่วงไปด้วยนะครับ ตำแหน่งยืนดีกว่าครับแล้วจังหวะเข้าไปกลัวนัวนี่จอมมี่กินขาดเลยครับ เอาอีกแล้วครับ
อ้าวจ้าเอ๋นะครับโอ้โหนะจอบมี่เอาเอเลสตายโอ้ยกสวยยกสวยสวยงามครับ
โอ้เอาได้อีเรสครับยกสอง
eArena ไปต่อครับจังหวะนี้เก็บมาสามที่เลนกลางครับอีอารีนาแฮปปี้
อืมแต่ด้านล่างด้านล่างแฮปปี้จะไปเคาะประตูบ้านเลยครับ
เอาละแฮปปี้จีที่ป้อมครับตอนนี้นะครับถ้าโดนจี้ขนาดนี้คงจะขำแต่เหมือนจะขำไม่ออกจอมมี่มาไม่ทันเสียป้อมให้แฮป้ปี้โอ้โหจี้ถึงหน้าบ้านครับแล้วยิงใส่จอมมี่กด
โอ
Conqueror และแฮปปี้จะเข้าไปต่อนะครับไอซ์แบร์กับจอมมี่รุมใส่แฮปปี้แฮปปี้พยายามจะหนีครับ trade อยู่สองต่อหนึ่งครับยิงใส่เกือบจะได้จอมมี่ครับแฮปปี้
โอ้เรียกว่าตายกดเกิดมาใหม่ครับกลับไปการบ้านตรงนี้จะเสียป้อมตรงกลางแล้วครับ
อ้าวครับ skill นะครับกดม็อบและยกสามอุ้ยดูเหมือนจะสวยแต่ว่าเขาล้างออกทันเจอ
ครีปกำลังจะหมด
hard shot ตามเก็บไปนะครับเชอรี่
โอ้แล้วดูเลือดป้อมครับแปดสิบสองอ่ะ
นิดเดียว
โอ้เกือบไปเหมือนกันครับเมื่อกี้
เอาแล้ว
จบครับแล้วดู damage ของกากัสเองก็เรียกว่า
เต็มทุกช่องแล้ว
จัดหนักจัดเต็มแล้วด้วยครับ
อ่า ยิงกบที่ฝั่งตรงข้ามร้องสะบดเลยอะ
ไปเปิด Dark Slayer ตรงนี้ครับ
hard shot ไป
สแนปเปอร์สแนปเปอร์
เฮ้ยวางเฮ้ยได้ด้วย
ได้ครับได้ครับ
ได้ด้วยโอ้โห
โอ
สแนป้เปอร์กับสตาร์ลิไนท์ ultimate ของโรเลียน
โอ้มาถึงก็ snap ใส่ไปเลยครับ
แหม interface แจ้งเตือนช้าเหลือเกิน เออต้องไปเหลียวมองตัวเลขข้างบน
อ่าจากจะ โอ้ไป trade ด้านล่างแล้วเกือบโดนตรงกลางมาถึงแม้จะกันได้แล้วตอนนี้นี่ผมพยายามจะคุมสถานการณ์คืนมาโดยการเก็บ objective นะครับสำหรับทางนิเทคทารอนแต่ว่าโดนeArenaครับสแนปเปอร์ ขโมยไปครับจังหวะสุดท้ายครับ
ดูeArena ชุดนี้กล้าเล่นนะฮะ
ตอนนี้นี่ mission เพื่อปกป้องกาสกาสครับ
เคการุ
ร็อกชิลสามคนแล้วฮะ
ว้าว กลัวว่า
แต่ว่าทางนี้ทารอนเองอย่าลืมว่ามีทั้งอีเรสกับโทนี่นะที่มี True Damage นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ร็อกชิลก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยนะครับ
ยิงปาดไปนี่หายไม่รู้เรื่องก็มีมาแล้วนะ เกาะเต็มแต่ตัวตายอ่ะ อ้าวเห็นสแนปเปอร์ลงล่างครับ ไม่มีสตาร์ลิไนท์ครับไฟใหญ่แต่ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
เป็นฝ่ายได้บุกครับปล่อยมังกรไว้ด้านล่างครับเอาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ ตรงนี้
เชอรี่ครับจะไปเปิดแล้วโอเค ป๊าบไปแม่ครับโดนไปหนึ่งหมัดแฮปปี้
เข้ามาสอดส่องนะ
โอ้โห ตอนนี้ไม่แปลกใจนะว่าทำไมดีแท็กทารอนถึงอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับฝั่งตรงข้ามแทบจะเป็น
ครับผม
line up ใหม่หมดเลยเหมือนจะต้องศึกษาใหม่เหมือนกัน ระหว่างที่เขาจูนกันใหม่เนี่ย
ครับผม
โอ้เพราะแบบแผนการเล่นนี่ เปลี่ยนเยอะมากนะคือกล้าเล่นกล้าบวกกล้าที่จะทำจังหวะนะครับ eArena ในชุดนี้ ไม่ได้รอนะครับให้เขาพลาดอย่างเดียว
เปอร์ตรงนี้ครับ ด้วยความที่ไม่ได้มีอะไรไปเปิดเขาง่ายๆด้วยนะสำหรับทางดีแท็กทารอนนะครับตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะดูเล่นยากสักหน่อยครับ
มีไอแบร์ อุ้ยทักทายโทนี่เลือดหายไปครึ่งหลอดกว่า และพอโทนี่เลือดน้อยแบบนี้บอกเลยว่า
ว่า
บุกแน่ๆ
ต้องระวังด้วยครับแล้วเลือดต่ำกว่าครึ่งนี่และโซฟรูท จะเป็นการดึงเข้ามาหาตัวนะครับ
ใช่นะครับจะขึ้นสัญลักษณ์ครับมงวันเดอร์นะครับมงลงครับคือความซวย นี่เข้าไปนะครับเจอมวยครับมงไม่ต้องลง เอาแล้วนะครับเล็งที่ด้านล่างคีปหมดครับเหลือแต่เดรกมอนเดสเตอร์ครับยิงใส่สิ่งก่อสร้างทีละสามร้อย สามร้อย สามร้อย
อีเรส damage ลูเนี่ยก็แรงมากเหมือนกันครับตรงนี้
ใช่ครับ
ขึ้นมาเป็นฟัมในทารอนแล้วด้วยครับ
แหมเครดิตดี
ก็เป็นเพนเดทูธ นะครับขึ้นมาอีกแล้วด้วยนะครับตอนนี้สำหรับทางอีเรสครับแล้วก็น่าจะขึ้นเป็น ทางด้านเบลดออฟเทนที่หรือเปล่าครับชิ้นสุดท้าย
เป็นไปได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยมีใครอยู่ข้างกายต้องคอยปกป้องตัวเอง ถ้าเธอไม่รักตัวเองแล้วเธอจะรักฉันได้อย่างไร มาแล้วครับนี่เป็นตัวที่เขาคุมได้อีกหนึ่งครั้งครับ eArena
ครับผม
ไม่ต้องไปแย่งชิงให้ตื่นเต้น
แล้วก็สองนาทีครับกับเอ็นเรฟซาร์กอนครับดีแท็กจะเล่นหรือเปล่าทางดีแท็กทารอน
ขยับแล้วขยับแล้ว โอ้แต่ว่าไปปล่อยบนแล้วครับไอซ์แบร์ครับเพราะฉะนั้นมังกรตัวนี้ เอ้ยจอมมี่เอ้ยได้ไหมแต่ว่า
จะไม่ทันจัมมี่ครับ
buff เป็นของเขานะครับนะแล้วก็ดาร์เบซิ่งก็เป็นของเขานะฝั่งของดีแท็กทารอนอู้แล้วตัวแตกครับไอ้ป๊อปโมเหมือนจะพลาดครับและตัวของแฮปปี้โดนเข้าจากจอมมี่จอมมี่เก็บแฮปปี้ไม่ได้ครับส่วนไอ้แบร์ครับไปยืนค้ำสามอยู่ด้านหลังไม่มี
ด้านหลังสไนเปอร์ แฮปปี้
damage จากแนวหลังกัดกัดสไลด์เข้ามายิงยิงกัดกัดยิงยิงกัดกัดยิงยิงครับเก็บไปหนึ่งครับล็อกชิลของไอ้แบร์ส่งผลแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเก็บเขาไม่ได้ครับและทำให้ eArena ดันต่อแฮปปี้อยู่ข้างหลังครับพยายามจะ
แฮปปี้
trade ใส่ไอซ์แบร์แต่ยังทำได้สำเร็จครับและออกสายเจเชอรี่ข้างหน้าเป็นสแนปเปอร์แฮปปี้โชชัมเก็บมาสามทั้งที่โดนลุมล้อมแต่ป้อมกลางครับ
โอ้
creep ดันเข้า เอ็น ที เอ็น ซี ครับผลัก creep ออกไปได้แฮปปี้กลับไปรีเลือดที่บ้านเชกับกัตครับมาแล้วซีรีส์เชกับกัตแต่ยังพยายามจบบ้านที่ด้านบน
รีเจนก่อนครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เป็นเรียกว่า trio ครับอ่าเชกัตจอมครับเชกัตจอมครับขึ้นด้านบนครับแฮปปี้กันอยู่ครับ
โอ้ damage อีเรส
โอ้โห แรงจัดๆครับแต่ว่าเดรกมอนเตอร์ตีใส่สิ่งก่อสร้างเก็บไปอีกหนึ่ง tower ได้ครับ eArena
โอ้จังหวะเมื่อกี้ตัวนัวอยู่นานมากครับคือตอนแรกไปปริงเวลาใส่ตัวของแฮปปี้ได้ดีแล้วนะแต่ว่า damage ที่เป็น ดี พี เอส เนี่ยไม่มีมานะครับทำให้กว่าจะเก็บแฮปปี้ได้ค่อนข้างจะนานนะครับแล้วก็ยังมีตัวของก่อเกิดด้วยครับว่าเกิดขึ้นมาชุดที่สองกลายเป็นว่าจากที่จะควรจะมีสไนเปอร์เล่นต่อใน fight เนี่ยก็ไม่มีเลยครับ เสียหายไปเล็กน้อยเหมือนกันสำหรับทางฝั่งeArena ครับแต่ว่าได้มาสองทางแบบนี้ สถานการณ์ถือว่าดูดีครับ
ไม่ใช้มุกนี่นานเลยเนี่ย
อะไรฮะ
สูงคัลเลอร์
อืม
ไม่แก้ด้วย
สูสีไงครับแม่ทางบ้านเขารู้แล้วแหละ
<laughs> อ๋อโอเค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 
อ่า
เออ
เหมือนเพื่อนๆแบบว่าเออได้ยินสักที
อ่ะ สุกทั้งสองด้านก็ได้
เออเออพลิกไปพลิกมา
อืม
อืม
จู้
ยิงเช็คไปครับตอนนี้อีเรส damage แรงมากเลยครับ ถ้าดึงถ้าไปไม่ถึงตัวนี่ลำบากแน่ๆเหมือนกันครับสำหรับทาง eArena ครับ
โอ้ก็เสียดายจอมมี่อยู่เนี่ยไปแนบแฮปปี้แล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าโอ้โหแล้วดูครับการรูดของเอเลสครับ ยืนเป็นร่างเดียวกับโทนี่เหมือนกันนะ อ่า นี่ก็ซีรีส์เหมือนกันครับเลสนี่เลสนี่ อ่าเลสนี่กับกัตเช ขึ้นอยู่กับสองคู่หูนี่จริง damage เอาแล้วครับกัตเอาแล้วไอ้แบกมาไปใส่เอเลสครับโอ้ตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นมากครับเอเลสต้องถอยครับแล้วฟิกเกอร์หนีออกไปได้โอ้จะมีจังหวะสวนกลับมาได้ยิงหรือเปล่าครับเอเลสรูดใส่ไอแบกแต่ว่าไอแบกไม่กลัววิ่งเข้าหาเอเลสครับเก็บได้แต่มีเกาะเกิดและเข้าไปนัวอยู่ตรงนั้นโอ้อะไรเป็นอะไรทุกอย่างมันนัวมากแต่เป็นeArenaที่ยืนอยู่บนหน้าจอที่มากกว่าโอ้แล้วเก็บไปสองครับและไล่ออกไปสามครับแฮปปี้เนียนซ้ายมีรถหนึ่งคันแต่แฮปปี้กลับบ้านจะลำบากกลับลำบากจะ
เออ อีเรส โอ้ กลับยังไง
trade ใครโดนขวดนมไปหนึ่งขวดและโดนครับทุกสิ่งอย่างพยายามจะดูดเลือดกลับมาแล้วก็ไม่พอ
อู้ โอ้มีแค่ตัวของ เอ ที เอ็น ซี กับไอวัตโปที่กลับบ้านไม่ได้ตรงนี้ครับสามสิบวินาทีครับไม่มีทีมงานของเทคทารอนครับจากการอย่างไรเขาอยู่กันครบครับทางฝั่งeArena
นี่ครับ ไม่คิดไม่ฝันเอาแล้วครับแล้วจับใส่ไอปอสโปนะครับตีใส่เชอรี่สแนปเปอร์เข้ามาครับไล่ด้วยการเปิดออร่าสาคูแสนโวล
ฟิกเกอร์ตาม แต่ว่าคลิปมาครับตรงนี้
ขีบมาแล้ว damage ล้นเหลือกัดกัดครับเล็งใส่คนก่อนครับตอนนี้ตีใส่ เอ็น พี เอ็น ซี เอ็น ดี ซี มีเกราะมีเกราะครับแต่ว่าคีบหมดตอนนี้เล็งไปที่ เอ็น ซี โอ้โหแล้วเหลือแพียงแค่คนสุดท้ายมีคีบดันเข้ามาเกมแรกมาเลยครับอีอารีนาโอ้โหเฉือนขึ้นไปครับเหนือทารอนเฉย
คลิปมาครับ มาก่อนเลยครับ มันก็มีช่วงที่แบบต้องมารับเลนสองคนด้วยแต่ว่าก็ยังเทรดไหวนะครับด้วยความที่เป็นนิโป้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ